แสงมันย้อนอ่ะ
อือหนึ่งสองสามอือ เอาดึงแล้วเพลงอือมาพอ
เพลงวันนี้แม่พามาเที่ยวไหนคะ อะไรนะลูก
แต่ว่าเมื่อกี้หนูนึกว่าเราจะถ่ายรูป
อ๋อไม่ใช่แม่ถ่ายวิดีโอเหรอวันนี้เที่ยวไหนคะ
เที่ยวดรีมเวิลด์ค่ะ
ดรีมเวิลด์ค่ะ แล้วเล่นได้สนุกเลยนะลูกนะ
หงายหลัง ไปพอ
ไปเลย ตอนนี้อยู่ไหนคะน้องเพลง
ถ้าอยู่ดรีมเวิลด์
ดรีมเวิลด์แล้วนี่ตอนนี้อยู่ไหนเด็กในห้องใคร
บ้านยักษ์
บ้านยักษ์ไหนหนูเห็นยักษ์เปล่า ยักษ์ทำอะไรอยู่เนี่ย
แล้วก็นอนแบบ
นอนหลับอยู่แล้วน้องเพลงกำลังทำอะไรอยู่เหรอ
ให้กำลังส่งรับดาวอยากดูค่ะ
<laughs> ส่องยักษ์นอนหลับ ใช่ อันนี้คืออะไรคะพี่เซนหน่อย คืออะไรเพลง พี่กรณ์ขยะอ้าวแสดงว่าเพลงกับพี่ตองก็เป็นขยะสินะ <laughs> เอ้ยขยะอะไรน่ารักขนาดนี้ไปลูกไป ยิ้มหวาน ต่อค่ะ
บ้านวันค่ะ
โอเคไปกันเลย
สำหรับที่ใส่สายข้อมือสีม่วงหมดเวลาแล้วนะคะ สายข้อมือสีม่วงหมดเวลาแล้วนะคะ
อาเพลง อาเพลงสนุกไหม เดี๋ยวแม่รอถ่ายรูปนะ น้องเพลง
เรามานั่งเรือคุยกัน
มันจะชัดหรอวะเห็นผ่านถุง <laughs> เก็บภาพ เก็บภาพ
เราอยากเล่นสิ่งนี้กันนะจะอ้วกอะเนี่ย มัน มันเอากัน
ใครบอก สนุกไหมคะวันเนี้ย <laughs> เต็มไม้เต็มมือเลย